สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับเอก เกษตรสดชื่นครับพี่น้องมื้อนี้ผมพามาเบิงอาชีพเลี้ยงแมงดานะครับเนาะของแมลี่นะครับผู้ผู้ใดที่เบิ่งเบิ่งโซเชียลเนาะก็จะเห็นเพิ่นนะครับออกหลายช่องครับแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นอยู่ใกล้ครับเพิ่นอยู่อ่าอำเภอน้ำพองนะครับหรือบ้านประทาดขำแก่นเท่านี้แหละนะครับผู้เดียวว่าผมตัวผมเองนะครับอยู่อำเภอน้ำพองคือกันนะครับอยู่แถวกุดน้ำใสนี่แหละแต่ว่ามันอยู่ใกล้กันนะครับก็เลยเห็นนะครับในการเลี้ยงแมงดานะครับก็เลยอยากเอามาเผยแพร่พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนำกันครับว่าเลี้ยงแมงดานะครับสร้างอาชีพได้แบบใดนะครับเวลาวิธีเลี้ยงเลี้ยงแบบใดนะครับอ่าบ่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งเลยครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
พูดแล้วครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นกำลังอยู่ในอันนี้กำลังอยู่ในมุ้งเนาะแม่เนาะ
จ้า <laughs> จ้า
อันนี้คือจังไดแม่ว่าให้ฟังแหน่
อันเธอสิจับแมงดาไปแพ็กมื้อนี่นั่นน่ะพูดอ่ะ
โอ้ เอาจังซี่แม่เอาจังซี่
จ้า
เฮามาแล้วเฮามาเฮ็ดอาชีพการเลี้ยงแมงดาแล้วก่อนที่เฮาจะไปถามว่าเลี้ยงแล้วได้อีหยังแหน่เนี่ยแม่บอกวิธีการเลี้ยงได้บ่
ค่ะ ได้
เอาแม่เอาสมมุติว่าผมสิซื้อนำแม่เนาะ
อืม จ้า
อ่าผมจะซื้อน้ำแม่นี่เขาต้องเฮ็ดจังไดครับแม่ก่อนครับ
อ่าซื้อไปเอาเอาตอนตอนตอนเอาตอนจับไปตี
ครับผมเอานี่ละเอาตอนสมมติว่าผมจะซื้อน้ำแม่เนี่ย
นี่นี่นี่ล่ะ จ้าเนี่ยคู่คู่นี่มันคู่ละร้อยนี่
ครับผม อืมอันนี้คือเขาขายเป็นคู่ละร้อยแม่นบ่ครับ
นี่นี่ ค่ะเนี่ยเพิ่นไข่เลยนี่เพิ่นท้องไข่เลย
ผู้กับเมียเบิ่งจังไดแม่
นี่ตัวผู้โอตัวเมียนี่ตัวเมีย
เนี่ยๆแม่เบิ่งให้เบิ่งนะครับแม่
จ้าเนี่ยตัวผู้
อันนี้ก็คือตัว
นี่น้อยมันน้อยน้อยเลี้ยวๆดอกมันกับ
อืม
เบิ่งมันก็คล้ายๆกันนั่นล่ะหางเที่ย
ครับผม
แต่แต่ตัวสมบูรณ์บ่สมบูรณ์
อืม
บ่เราวิ่งมานำเห็นบ่พุ่นน่ะเพิ่นไข่
อันนี้ก็คือว่าอันนี้เขาเอาคัดมาแล้วแม่นบ่ครับคัดมาเตรียมที่จะแพ็ค
อ่า แม่นจับมา
อืม
มานั่นไว้มามาปะเออเออมันสิตอด <laughs> โอ้หมู่บ้านนี่ตอดไข่บวม
โอ้มันตอดอยู่บ่แม่ โอ้มันตอดพร้อมนะ
อ่าตอดพร้อมื
อ มอันนี้เขาบ่ได้ใส่ถุงมือบ่ได้หยังบ่แม่
เนี่ย บ่มันบ่ถนัดนี่นี่ตัวผู้
ครับ อ่าเดี๋ยวแม่เอาขึ้นมาเบิ่งเอามาเปรียบเทียบผมเบิ่งหน่อยครับว่าผู้กับเมียเป็นจังได
นี่นี่นี่ตัวผู้ตัวน้อยๆ
ครับนี่คือตัวผู้เนาะ
แม่น
ตัวผู้สิน้อยกว่าแม่ติแม่
แม่น
อืม
จับบ่เป็นก็ย้านมันตอด <laughs> นี่นี่นี่มันแน่นนี่นี่
ได้แม่หม้องใดมันตอดแม่ เพื่อลูกบ่รู้อ๋อ มันจะมีฟันน้อยๆแม่นบ่
นี่นี่ตัวตัวตัวแม่นี่ไข่เขียวเหี่ยวๆอยู่นี่แม่น
นี่คือตัวแม่มีไข่แม่นี่ตอดบ่ครับ
ตอดใส่กัน
เอ้า
อ่า
ตัวใดตอดเจ็บกว่าแม่
โอ้ยปวดนำกันนั่นล่ะ
บวชนำกัน
อ่าน
บัดทีนี้เฮาไว้
ในไข่มันนี่
อืมอันนี้ก็คือแม่ตัวตัวตัวผู้ตัวแม่เนาะครับเนาะแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
อ่า จ้า จ้า
คู่ละร้อย
คู่ละร้อย
โอ้คู่ละร้อยเลย
แม่น
เอาสมมุติว่าผมซื้อกับแม่ไปคู่หนึ่งอะอ่ะวันนี้เฮาได้คู่แล้วแม่ได้ตัวผู้ตัวเมียแล้วเอาไปเฮ็ดจั่งใดต่อครับแม่บัดนี้
อ่า บาดนี้เอาไปปล่อยลงก็เจ้าสิเลี้ยงบ่หยัง
ครับผมเอาแม่แนะนำเลยแม่แนะนำเลย
เลี้ยงบ่ เลี้ยงคันคันเลี้ยงบ่เนี่ยก็ได้บ่บกนี่ก็ได้คันบ่มีที่จ้า
ครับบ่บกนี่ก็ได้เนาะ ครับ
คันมีสถานที่ในไร่นาพู้น
ครับ
ก็เลี้ยงในไร่นาอัน
อืม
มันจั่งเป็นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อันนี้นี่มานี่พี่น้องครับ
อ่า อ่า
ผมมาถ่ายเนี่ยตอนนี้ คือเพิ่นกำลังสิเอาตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ไปบรรจุกล่องเพื่อที่จะจำหน่ายนะครับ อันนี้คือเพิ่นแยกขึ้นมาแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะครับ แต่ว่าบ่อที่เพิ่นบอกว่าที่ให้พี่น้องฟังว่าหั่นนี่ก็คือบ่อที่เพิ่นบ่ทันได้แยกคืออยู่ข้างล่าง
แม่น
เป็นเป็นบ่อที่เพิ่นเอาไปขยายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็เป็นเห็นบ่ครับพี่น้องบัดทีนี้แม่ลักษณะบ่อเฮาก็เป็นแบบนี้แม่นบ่ครับ
แม่น
เป็นบ่อกระชังบก หรือผู้ผู้ใดที่เลี้ยงตั๊กแตนบ่ได้ผล
แม่น
ก็ประยุกต์มาเลี้ยงเป็นแมงดาเลย
เอามา แม่น
ใส่บ่อคล้ายๆบ่อแมงดา
ดีปานหยัง
แต่ว่าลักษณะนี่บ่อนี่ ขนาดเท่าใดแม่
ขนาดนี่สองสองคูณสามนี่
สองคูณสาม
อ่าสองคูณสาม
สองคูณสามเมตร
สองคูณสามสองคูณสี่สาม
สองคูณสามนี่ก็คือว่า
เออ
กว้างสองแม่นบ่แม่
แม่นค่ะ
ยาวสาม
แม่น
ความสูงนี่ต้องสูงคักบ่แม่
ส่ำนี้ล่ะพอดี
ความสูงบ่ต้องคักเนาะ
สอง อ่าพอดีสองเมตรนี่ล่ะสอง
อืม บัดทีนี้แม่ ขอถามอีกแหน่ว่าลักษณะการตั้งของของการเลี้ยงนี่แม่ต้องอยู่ร่มหรือหรืออยู่แดดครับแม่
อยู่แดด
อยู่แดดติครับ
อ่าอันนี้เอามาเป็นบ่อพักซื่อ
อืมแดดเบิดมื้อนี่เขาบ่ตายแม่นบ่แม่
ๆบ่บ่เป็นหยัง
บ่ตาย
บ่มันแฮ่งมักซ้ำ
โอ้ บัดนี้เวลาน้ำมันถูกความร้อนร้อนๆจัดๆนี่บ่บ่เป็นหยังแม่นบ่แมงดา
บ่บ่เป็นหยังเรามีจอกมี
โอ
ผักบุ้งมีแหนมีหยังใส่มีต้นไม้พู้นน่ะ
้ อืม
ต้นไม้ต้นผักต้นข้าวเนี่ยต้นนี้
เดี๋ยว ผมเห็นแม่เอาข้าวมาใส่นำ
เออ แม่น
โอ้เอาเอาข้าวมาใส่เลยติ
เที่ย เที่ยว่าให้มันขึ้นไข่ก็มี
โอ้ไหนแม่มีไข่บ่อยากเห็นไข่
จั่งว่ามันหั้นมื้อเช้า
อยากเห็นไข่แมงดา
ลูกค้าเพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นเห็นเพิ่นก็ซื้อเอาไปเลยเพิ่นยกกระถางไปเลย
อืม เอ้า โอ้ผู้ใดซื้อไข่นี่ก็ก็คุ้มแม่นบ่แม่
แม่นก็คุ้มอยู่
ไข่นี่เพาะยากบ่คุณแม่
มันก็หกมื้อเจ็ดมื้อมันก็ออกคือไข่ตั๊กแตนนี่ล่ะ
โอ้เลี้ยงบ่ยากแม่นบ่
แม่น
ก็คือว่าเราซื้อไข่ไปแล้วก็ไปถิ่มใส่คือจั่งไข่อั่นตั๊กแตนเลย
แม่น แม่น
อืม แต่ว่าอันนี้เลี้ยงง่ายกว่าตั๊กแตนบ่แม่
ก็ก็มันก็ง่ายไปคนละแบบเนาะ
<laughs> ติเอา
นี่มันบ่ได้ซื้อ
สมมุติว่าเนาะเฮาได้เฮาได้โรงเรียนนะครับขนาดสี่เหลี่ยมนี่ล่ะมีมุ้งนะครับมิดชิดนะครับเป็นบ่อกระชังบก
เออ เออ แม่น แม่น
บัดทีนี้แม่ อันนี้เขามีอิฐมีกระเบื้องพร้อมแม่นบ่
บ่เป็นผ้านี่แหม
โอ้เป็นผ้า
เออเป็นผ้านี่ใส่
บ่ที่เห็นนี่แม่แม่อันนี้คือโฟมแม่นบ่
โฟม
โฟมอันนี้คือว่าเอามาให้เขาเกาะบ่อ๋อ
ให้มันเกาะให้มันเกาะ แทนจอกแทนแหนแทนหยังได้
อืม
ก็
แต่ว่าเย็นเนาะแม่เนาะน้ำเย็น
แม่นเอาเอาเอาจอกมาใส่น่ะดีกว่าที่สุดน่ะ
ครับผม เอาจอกเอาแหนมาใส่
แม่นแม่น
เนาะแม่เนาะ
แม่น
น้ำมันเน่าบ่แม่บัดนี้
มันก็บ่เราบ่ได้เอาของเสียลงแหมเอาแต่ปลาเป็นปลาพวกโคกบลูกเขียดลง
อืม ครับ
มันก็บ่ค่อยเสียดอก
เห็น ผมเห็นคุณแม่เอาไอ้อิหยังเกาะเขาเอิ้นโฟมบ่โฟมมันไอ้ไฮโดรโปนิกมาใส่
แม่น
อันนี้ก็ใส่ได้แม่นบ่แม่
ใช้ได้
อืมเบิ่งดูพี่น้องครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไต่ยุยะยุยะอยู่
อืม
เอาบัดนี้แม่ ต้นข้าวนี่เราจำเป็นต้องใส่บ่
ใส่เพียว่ามันนี่ขึ้นไข่
โอ้ ผู้ใดบ่มีต้นข้าวนี่ใส่ต้นอย่างอื่นได้บ่แม่ใส่ผักปอดได้บ่
ได้ ผักปอดผักตบชวา
อืมเอามาใส่เนาะ
เออแม่นต้นกบต้นกกต้นไหลต้นเนี่ยน่ะ
ครับผม
ยังว่าตำสาดต้นผือมันใส่โลด
เอาละบัดนี้แม่เฮาใส่ไปแล้วบัดนี้น้ำนี่เฮาใส่สูงปานใด
ส่ำนี่ล่ะ
เพียงเข่าบ่
บ่บ่ถึง
บ่บ่บ่สูงหลายเนาะ
สามสิบห้าสิบเซนส่ำนี่ล่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมวัดให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับอันนี้คือมือผมเลยพี่น้องมือผมนะครับวัดลงไปก็ประมาณเกือบเต็มข้อมือเนาะแม่เนาะ
อืม อ่า อืม
ข้อนึงละไปเอา
อ่า
นะครับข้อมือนึงพุ่นละ
ก็มือหนึ่ง
อืมเอาบัดนี้แม่เฮาได้น้ำแล้วบัดนี้การให้อาหารให้แบบใดแม่
ปล่อยลงเลยได้ อันหาฮวกบ่ได้ก็ซื้อปลากระซัง
ปลาแบบใดต้องใหญ่บ่
ปลาปลาตัวน้อยน้อยส่ำตัวมือส่ำมัน
ปลาซิวปลาเอียงบ่จังซี่บ่แม่
แม่นแฮ่งดีแฮ่งได้กินซื่อ
อืม เอาแปลว่าเขาต้องกินปลาตลอดเลยบ่
แม่น
โอ้
กินจั่งซี้ล่ะ
เอาสมมุติว่าผมเลี้ยงผมเลี้ยงประมาณ อ่าผมเลี้ยงประมาณสามร้อยเงินเนาะก็จะประมาณหกตัว
แม่น
แม่นบ่แม่หกตัวคือเฮาเลี้ยงคู่กันเลยแม่นบ่
แม่น แม่น
ผัวเมียนี่เลี้ยงใส่กันเลย
แม่น
บัดนี้
ถ้าถ้าถ้าร้อยตัวเราก็ให้ตัวผู้นี่ประมาณสามสิบตัวก็พอ
อืม
ส่ำนี้ล่ะ
ครับผม
อือ
บัดนี้แม่พอเลี้ยงแล้วบัดนี้อาหารนี่ก็เป็นปลาเป็นหลักเนาะถ้าบ่มีปลาล่ะแม่บัดนี้
แม่น ก็ต้องหาซื้อนำนั่นล่ะพวกฮวกพวกหยังพวกปลาพวกของสดน่ะกุ้งหมู่นั้นกุ้งซิวทุกอย่างนั่นล่ะ
โอ้ฮวกน้อย อืม โอ้ถ้าแม่นหน้าฝนนี่คือบ่ต้องหายากเลยเนาะ
แม่น
ก็จะมีลูกอ๊อดมีหยังหลายๆอย่างมามาไข่ใส่เนาะ
แม่น
แต่ว่าอันนี้เขาต้องหาจากธรรมชาติกุ้งมันกินบ่แม่
กินแฮ่งมักแรง
โอ้พวกตัวน้อยๆเนาะ
แม่น
พวกปลาซิวแต่ว่าอาหารมันบ่กินบ่แม่พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งอู
บ่แหล้วน้ำถ้าเสียตั่วเสียเน่าตั่ว้
้ อืมโอ อาหารนี่บ่ได้เลยเนาะมันมีกลิ่นคาวเนาะ
บ่ แม่น
กลิ่นเหม็นเนาะแม่เนาะบ่ได้เลย
บ่ได้บ่ได้
แต่ว่าต้องใส่พวกปลาน้อยอย่างเดียว
แม่น
ต้นทุนสูงบ่แม่
ก็สูงเราก็บ่ได้ให้ซุมื้อเนาะ
ให้ให้จักเที่ยแม่ให้จักเที่ย
โอ้เดือนหนึ่งให้สองเที่ยก็ได้ดอก
เอาเดือนหนึ่งให้สองเที่ย
เห็นลอยอยู่จั่งซี้เราก็
เอาแล้วมันสิอิ่มติแม่บาดนี้
มันก็กินตามธรรมชาติของมันน่ะ
โอ้มันกินตามธรรมชาติของมัน
แม่น
อิ่มอยู่แล้วแม่นบ่แม่
แม่นมันได้กิน
ให้หลายปานใดแม่ต่อเที่ย
เที่ยละถุงน่ะเทลงนี่
ให้เที่ยละถุงเทลงน้ำจากเลย
จ้า
มันก็หากินของมันเอง
แม่น
อืมมันมีกันกินกันเองบ่แม่
ก็ตอดอีกมีบ้าง
โอ้แต่ว่าเขาต้องแยกแม่นบ่
แม่นก็บ่แยกแล้วว่าจั่งซี้ล่ะ
อ
ตัวมันืใดมันตายเราก็
มโอ้เขาก็สิหนีของเขาเองแม่นบ่ครับแม่
ไปไว้ถ้าใส่ไว้ถ้าต้มถ้าเฮ็ดแจ่ว
โอ้บนไว้เฮ็ดแจ่ว
เราเฮ็ดแจ่วขายอยู่แล้ว
อายุมันจักเดือนแม่การเลี้ยงแมงดา
หกเจ็ดเดือนก็
หกเจ็ดเดือนได้ขายแม่นบ่
แม่น
โอ้เขาขายได้หมดเลยแม่นบ่แม่ตั้งแต่ตัวน้อยไปหาฮอดไข่
แม่น
จากไข่ไปหาฮอดตัวใหญ่ได้ขายหมดเลย
ขาย
โอ้เดี๋ยวแม่ผมขอถามอีกนิดนึงเนี่ยแม่ว่าไข่นี่เขาขายจังไดมันขายได้
เออ เออๆไข่นี่ก็ ฟองละร้อยน่ะคันมันมีค่ะลูกค้ามาเห็นเพิ่นก็เอาไป
ห้องละร้อยเนาะ โอ้ มันจะเป็นก็จังไข่หอยบ่คุณแม่
แม่นคือหอยเชอรี่นี่
โอ้เป็นไข่เป็นแผงซั่นเลยน่ะ
แม่น
อันนั้นนี่เขาขายถูกกว่าขายโตแม่นบ่
ถูกถูกกว่าอยู่
อืม
กว่าเพิ่นสิไปนั่นได้เนาะอนุบาลเฮ็ดได้
อืม โอ้ก็แปลว่าเราเอาไปนี่เราก็ต้องไปคอยเบิ่งคอยแยงอีก
แม่น
อืม
บ่ค่อยก็เป็นบ่อจั่งซี้ล่ะมีต้นไม้ต้นหยังใส่เอาใส่ลงหา
โอ้ เอาสมมุติเนาะ
ปล่อยลงเลย
ให้พี่น้องเบิ่งฟังง่ายๆเลยก็คือว่าผมซื้อจากแม่ไปคู่หนึ่ง
เออ อืม
เอาไปเลี้ยงใส่บ่อ หาปลาหากุ้งหาอันนั้นให้มันกินแม่นบ่
แม่น
หนึ่งเดือนสองครั้ง
แม่น
ถือบ่คุณแม่
แม่น
หนึ่งเดือนสองครั้งแค่นั้น
แน่นอน
แต่ว่าเลี้ยงเจ็ดเดือน
อืม
บัดนี้แม่พอมันขยายเนี่ยเฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่ามันมีโตโอ้มันจะมีไข่ออกมาเนาะ
มีใครออกมานี่
อืมบัดนี้พอมีไข่ออกมาแล้วนี่เฮาต้องแยกออกจากบ่อแม่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์บ่ครับ
อยู่นี่มันหลายต่อหลายแล้วปล่อยตามธรรมชาติโลดแหล้ว
โอ้แล้วแต่มันสิกินแม่นบ่
มันสิเป็นจั่งใดมันเหลือก็เหลือบ่เหลือก็แล้วไปเห็นบ่ปลาซิว
โอ้ เอา โอ
ปลาซิว้ลอยเต็มอยู่นี่
พุ่นน่ะแปลปลาซิวเนาะก็แปลว่าถ้าผู้ใดบ่ทันได้หลายก็สามารถที่จะแยกออกแยกแยกบ่อได้การที่เขาจะกินเนาะ
แม่น แม่นแยกมันมีสองบ่อ แม่น
แต่ว่าถ้าผู้ใดหลายแล้วเบิ่งบ่ไหวสั่งแม่มัน
แม่น
<laughs>
ยังก็ยังบ่ยังก็แล้วแต่
ห่วย บ่เว้าง่ายแท้
เมื่อย
ว่าเลี้ยงแมงดานี่เนาะแม่เลี้ยงจักบ่อหมดนี่
อยู่พู้นก็แปดบ่อแล้วเนาะ
ป๊าดแปดบ่อแล้ว
อา
ใช้เวลาแค่เจ็ดเดือน
อา
ก็ได้ขายแต่ว่าจริงๆแล้วนี่ก็ได้ขายเกือบซุมื้อ
ก็พอได้ขายซุมื้ออยู่
อืม
อา
ได้ขายซุมื้อเนาะแม่เนาะ
แม่น
โอ้ได้ขายซุมื้อเลยมื้อละจักมื้อละจักซาวแม่
มันก็แล้วแต่ลูกค้าเพิ่นเนาะแล้วแต่ลูกค้าสิสั่งเราก็กำหนดบ่ได้ผู้ลางคนก็เอาร้อยคู่
อืมครับผม อืม ครับผม
บังเอิญผู้คู่ก็สองร้อยคู่
โอ้คู่ละร้อย
คู่ละร้อยคัน
คู่ละร้อยเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมแต่ว่าเอาไปเลี้ยงแล้วเนี่ยก็เอาวิธีนี้ไปขยายต่อได้เลย
คัน จ้า จ้า
สร้างอาชีพได้พร้อม
จ้า
บ่กักเลยแม่นบ่แม่นี่อันนี้คือบอกสูตรแบบบ่ได้กักเลยแม่นบ่
บ่ บอกสูตรบ่
บ่มีว่าผมมาถามแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งบ่แม่นบ่คือผู้ใดที่เบิ่งช่องผมแล้วนะครับ
บ่ แบบเดียวกันเลย อา
สามารถเอาวิธีไปเลี้ยงได้เลยก็บ่ได้เลี้ยงยากเนาะแม่เนาะ
มันก็ปล่อยลงไว้จั่งซี้ล่ะ
อืม มันกินตั๊กแตนบ่แม่
บ่
หาหาพี่น้องเฮาอยากเลี้ยงตั๊กอันเลี้ยงอันแมงดาแต่ว่าเอาตั๊กแตนมาเป็นอาหารมันแหม
บ่ดอกมันกินแต่กุ้งแต่ซิวแต่
บ่ได้เนาะ โอ้ตั๊กแตนมันตัวใหญ่เนาะแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าข้อสำคัญของมันก็ต้องระวังมันมันตอดเนาะแม่เนาะ
แม่น
มันมีพิษบ่แม่หรือมันตอดเจ็บซื่อๆโอ
ก็ปวดแล้วก็ปวดน้อยน้อยแล้วก็แพ้สำหรับผู้แพ้ผู้บ่แพ้บ่เป็นหยัง
้ โอ้ผู้แพ้นี่คือบวมเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นบ่เพิ่น
บ่อหนึ่งนี่ต้นทุนจักบาท
ต้นทุน
ครับ
ต้นทุนคอกมันบ่บ่อมันบ่
แม่นครับบ่อเฮานี่ล่ะ
มันก็บ่ได้ลงทุนอิหยังเราซื้อแต่มีไม้ยูคาไม้ไผ่มาเราเฮ็ดแล้วก็ซื้อผ้าสแลมมากางลงเท่านี้
อืม อืม สมมุติว่าแม่ผมบ่มีจั่งซี้ผมบ่มีมุ้งเขียวจั่งซี้แต่ว่าผมมีมุ้งเก่าหรือมีอิหยังที่มันสามารถครอบได้นี่แปลว่าผมใช้กะละมังเลี้ยงแทนได้บ่
บ่
ต้องเป็นบ่อเท่านั้นแม่นบ่แม่
บอกเลยว่าบ่แม่น
ต้องเป็นบ่อยางเท่านั้น
แม่น
อ๋อเลี้ยงกลางแดดก็ได้
กะละมังมัน ได้
เลี้ยงในร่มก็ได้แม่นบ่แม่
แม่น
แต่ว่าร่มกับแดดอันใดดีสุดแม่
แดดแหล้ว
แดดดีสุด
จ้า
เลี้ยงตากฝนได้บ่นี่
ได้มันก็มักมันแฮ่งมักแฮ่งฝนเห็นฝน
ได้ อืมหนาวได้บ่หนาว
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแต่ว่าระวังแต่ว่าอย่าเปิดซิปไว้
อา แม่น
บ่ซั้นงูลงหมด
อู้ก็มันบินออกแล้วกลางคืน
<laughs> มันบินออกมันบ่กลับมามันบ่แม่
บ่แล้ว
โอ้ยเนาะบ่ปล่อยหากินก็ยังงัวเนาะ
เห็นเห็นไฟอยู่ไสมันก็ไปโลดแหล้ว
โอ้เบิ่งพี่น้องครับอ่อนซ่อนเพิ่นอันนี้เว้ากับเพิ่นแป๊บเดียวเพิ่นเก็บเต็มกะลำอันกะคู่แล้วพี่น้องเบิ่ง
<chuckles>
พู้นน่ะโอ้ครับผมมีแต่โตใหญ่ๆอวบๆเลยการ
ไปแพ็ก แพ็กส่งลำปางพู้นล่ะมื้อนี้
แม่มีเทคนิคการเลี้ยงอีกบ่หรือว่ามีส่ำนี้
ก็มีส่ำนี้แหล้วมันบ่ได้เทค้นิคหยัง
โอ ก็คือให้อาหารแค่เดือนละสองเที่ย
จ้า
อืม
เอาปล่อยมันไว้
บัดนี้แม่เฮาสิรู้ได้เฮ็ดจั่งใดว่าปลาเปิดที่เฮาเอามาให้มันหมดหรือว่าเฮาเบิ่งสังเกตเบิ่งน้ำ
เอา มันก็เบิ่งว่ามันลอยอยู่นี่แหล้วจั่งซี้แหล้วจั่งซี้แหล้วมันก็บ่หมดเดะนี่
โอ้ อืม
ดีบ่ดีมันออกลูกไปนำเห็นบ่ตัวน้อยน้อยมันออกลูกเดะนั่น
โอ้ ก็คือว่าเขาก็บ่ได้กินจุเนาะ
นั่น แม่นนั่นน่ะ
แมงดาเนี่ยบ่ได้เป็นบ่ได้เป็นเป็นเป็นอ่าสัตว์ที่กินจุ
แม่นตอดกินตัวหนึ่งสองตัวมันก็อยู่ได้
ดุด อืมโอ
เนี่ยตั้วน้อยมันออกลูกมาตัวนี้
ครับ
ปลาตัวใดที่มันรอดมันก็มีไข่มันก็ออกลูกไปนำ
อืม อันนี้คือบ่อที่เพิ่นขึ้นมาจับให้เบิ่งนี่คือเป็นบ่อพักไว้นะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่อเพิ่นเลี้ยงอีหลีอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมไปถ่ายภาพให้พี่น้องมาเบิ่งรีเสิร์ชประกอบนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้เอามาให้พี่น้องเบิ่งอันนี้คือเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เพิ่นแยกออกมาจากบ่อรวมเพื่อที่จะไปทำการแพ็คขายนอกจากแพ็คขายแล้วก็ยังเอาไปเฮ็ดหยังอีกแม่
อา แจ่วบอง
เฮ็ดแจ่วบอง
ตัวใดมันเหยาตัวใดมันอ่อนแอ
อู้ มีบ่แม่แจ่วบองเดี๋ยวผมจะอุดหนุนนำนี่
มีหลายโพดตำมื้อนี้ได้สี่ครก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิอุดหนุนไปฝากพี่น้องเนาะ
อ่า
เดี๋ยวสิอุดหนุนไปฝากพี่น้อง
อือ
บ่แม่นฝากพี่น้องดอกฝากแม่กับฝากอีพ่อนี่ล่ะ
อา
นะครับให้เพิ่นได้ซิมเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นมักแมงดาหลาย
สี่ครกพู้นล่ะเฮ็ดมื้อนี้ แม่นแมงดาแท้ๆของแท้เลย
แต่ว่า โตมันนี่มีขายอยู่มันบ่แม่
มีจ้ะ
นอกจากโตแม่พ่อแม่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แม่แม่
มี
ราคาถูกๆก็มีแม่นบ่
ราคายี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทก็มี
ตัว ตัวไข่ก็ยี่สิบบาท
อืม แม่เดี๋ยวผมขอถามอีกนิดนึงเนี่ยหน้าใดที่มันแพงที่สุดหน้าร้อนบ่
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันความอุดมสมบูรณ์มันบ่มีเนาะมันแล้งเนาะ
แม่น แม่นน้ำน่ะ
โอ้ผู้ใดเลี้ยงนานี้ได้เนี่ยแนวอยู่ในน้ำแนวอยู่ในอั่นโคกนี่ได้กินเลยเนาะแม่เนาะได้ขายได้มีเงินเลยแต่ว่าหน้าแล้งนี่ได้ขายดีแต่ว่าหน้าฝนนี่มันก็บ่อึดบ่อยากดอก
แม่น แม่น แม่น
แต่ว่าซุมื้อนี้มันก็หากินยากคือเก่าล่ะแม่มันมีขี้มีหลาย
แม่น
อืมอันนี้
มันบ่ว่าสิเลี้ยงได้ไปกินง่ายง่ายปานนั้น
อืมพู้นน่ะเอาครับพี่น้องครับอันนี้เพิ่นก็ว่าคั่นนี่พาไปเบิ่งวิธีการเลี้ยงนะครับตั้งแต่เพิ่นเลี้ยงพู้นล่ะก็อธิบายก็พี่น้องก็สามารถเอาไปเฮ็ดนำได้แต่ว่าอันนี้ตอนนี้คือขั้นตอนที่ได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแล้วก็สิเอามาแพ็คมันบ่แม่
แม่น
พู้นน่ะโอ้กล่องโฟมที่เพิ่นจะเตรียมแพ็คโอ้ซีๆจังซี่คือคือตอดมันบ่แม่
ฮะ
มันตอดติ
ตอดนี่ว่าหั้นตอดแล้ว
โอ้เดี๋ยวแม่ขออนุญาตนะแม่เด้อเดี๋ยวแม่โอ้นี่คือมันตอดบ่ครับ
ตอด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  จ้ากวดเดะนี่กวด้เดะนี่
โอ ตอดนี่คือกัดหรือว่า
มันตอดจี๊ดบาดเดียวนะ
โอ้นี่แหละพี่น้องครับคือคือคือ
<chuckles> จับบ่ระวัง
ปัญหาอย่างหนึ่งต้องระวังถ้าแม่ใส่ถุงมือคือบ่ใส่ถุงมือแม่
อืม มันบ่ถนัดใส่มันก็บ่หยุมอืม
โอ้มันบ่ถนัด โอ้อันนี้คือมันจะมีอีกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการจับเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
อย่าจับหัวมันบ่แม่
แม่น
ต้องจับดากมัน
แม่น
จับหัวนี่ตอดเลย
แม่น
อืมตัวผู้ตัวแม่นี่อันไหนตอดเจ็บกว่ากันแม่คือตอดเจ็บทั้งสองอัน
พอคือกันนั่นล่ะ <chuckles> แปด
เบิ่งพี่น้องเบิ่งนะครับเดี๋ยวสิให้เพิ่นเบิ่งวิธีการแพ็คนะครับ
อืม
แพ็คอันนี้เขาแพ็คแล้วก็ไปใส่กล่องแล้วก็ส่งเลยติแม่
ส่ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เพิ่นนั้นให้เพิ่นแพ็คใส่กล่องให้เบิ่งพี่น้องนะครับกล่องหนึงสิได้จักตัวแม่
อืม อยากจะตัวตายตัวก้อนละตัว
กล่องละตัวอันนี้เป็นกล่องธรรมดาเลยพี่น้องครับกล่องธรรมดาเจาะหู
ของขนม
นะครับ เป็นกล่องธรรมดาเจาะหูเห็นนี่ว่าแม่นว่าขนมเนี่ยพี่น้อง
นี่
<laughs> อันนี้ฟองน้ำเลยครับฟองน้ำที่จะมาแพ็คใส่ตัว
อืม
การการเตรียมแพ็คมีแม็ก
ก่อน
นะครับมีกล่องขนมกล่องใหญ่กว่านี้ได้บ่แม่
อ่า บ่เอาส่ำนี้ล่ะพอดีก็ว่างกระตา
บ่ได้ อ๋อ บ่ต้องสั่งกิโลแม่นบ่
บ่
บ่โอ้คือเอาใส่เลยบ่
แม่น
โอ้ยผมเข้าใจว่าอันเอาอันโฟมมาใส่ตัวเขาคือตัวนี้เป็นตัวห้องซื่อๆแม่นบ่ครับ
อืม แม่นมันต้องดูดน้ำไปในตัวของมัน
อ๋อ อ๋อแบบนี้เลยแพ็คแบบนี้เลย
แม่นแม่น
สองตัวเท่านั้นคือตัวเดียวแม่ต
อืมตัวเดียวตัวเดียัวอันนี้ตัวผู้
วเดียว อ๋อขออนุญาตได้แม่โอ
อ่า
้นี่คือตัวผู้ได้อพี่น้องเด้อ
อืม
นะครับนี่คือตัวผู้เอาเขาใส่ทั้งตัวผู้ตัวเมียบ่ได้บ่แม่
บ่ตอดกันมันกัดกัน
อ๋อ แต่ว่าหนึ่งกล่องต่อหนึ่งตัว
จ้า
แต่ว่าทำเป็นคู่คู่ละร้อย
เลาะ จ้า
ป้าพี่น้องตัวใหญ่อยู่เด้ครับอืมแต่ว่าเขาอยู่ในกล่องได้โดดอยู่มันบ่แม่บ่ตายแม่นบ่
บ่ก็บ่ปานใดค่ะก็ยังไคอยู่
อืมดูพี่น้องครับอันนี้คือแพ็ค
อันนี้ตัวเมียตัวผู้ตัวเมีย
อืมอันนี้เสียเอาไปส่งไสแม่
ส่งลำปางค่ะมื้อ
ส่งลำปางพุ่นน่ะ
จ้า
อู้ออเดอร์หลายบ่แม่ต่อปีต่อเดือน
ก็มื้อวานนี่ก็เป็นร้อยคู่สองร้อยกล่อง
ป๊าด
มื้อนี้ก็สิแม่นร้อยคู่นี่ล่ะ
อืมมาพี่น้องเห็นกระมังเต็มอยู่นี่นี่มีออเดอร์ทุกทุกอันแล้ว
อืม
อยากได้ต้องสั่งออเดอร์ตอนนี้ออเดอร์นี่เต็มไปแม่
ได้ต้องสั่ง บ่เต็มค่ะแต่ว่าลักษณะนี่ถ้าผู้ใดจองแต่ปากซื่อๆก็บ่บ่เป็นคิวนำหมู่คันคือจองเงิน
อื ม อืม
เอาเงินมาจองพร้อมจองมัดจำพร้อมน่ะสมมุติว่าผู้ใดเอาร้อยคู่จองไว้ค่าจองไว้นี่ค่ามัดจำไว้พันสองพันห้าพัน
ต้องมัดจำพร้อม โอ้ ครับ ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะก็แล้วแต่จั่งซี้นะ
อืม ครับผม
เราก็เราก็เลยส่งตัวนั้นตัวผู้ใดจองเงินไว้นั่นน่ะ
ครับผม
มัดจำเงินไว้เราก็ให้ผู้นั้นก่อน้
โอ อันนี้ใช้เวลาแค่เจ็ดเดือนหนึ่งเนาะนะครับแต่ว่าถ้าแม่นเลี้ยงหลายก็ได้ขายเกือบซุมื้อบ่จำเป็นต้องท่าเจ็ดเดือนเลย
อืม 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 แม่น
เนาะแม่เนาะมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆซุมื้อซุมื้อเนาะครับเนาะพ
แม่นู้
นน่ะโอ้โฮอันนี้คือโตเต็มวัยไปแม่
เต็มแล้ว
ถ้าเกินเจ็ดเดือนนี่มันเป็นหยังบ่ครับแม่ตายบ่
บ่เดะล่ะ
บ่ตายแม่นบ่
แม่น
อืมแต่ว่าโตที่สมบูรณ์ที่เหมาะสำหรับการจำหน่ายก็คือเจ็ดเดือน
แม่น
แม่นบ่ครับคือโตเต็มวัยโอ้นะครับพี่น้องอันนี้ของแม่ลีเนาะแต่ว่าถ้าอันไหนที่มันเหลือจากออเดอร์ก็จะเป็นมะเฮ็ดน้ำอ่าแก้วบอง
เอาเอาแต่ตัวมันตายตัวมันเหงา
โอ
ตัวมันอ่อนแอ
้
ตัวแข็งแรงจั่งซี้บ่ได้เดะเอาไปไว้ถ้าเป็นพ่อ้พันธุ์แม่พันธุ์คือเก่า
โอ ก็คือว่าตัวใดที่มันเหย่าที่มันจะตายแล้ว
แม่น
เอามาแปรรูปบ่ให้เสียถิ่ม
แปรรูป บ่
บ่มีคำว่าเสียถิ่มเลยเลี้ยงโอ้
แม่น จะบ่ได้ถิ่มคืออีปูเดะปู
เอาแม่สมมุติว่าพี่น้องเราเอาไปเลี้ยงแล้ว อยากเอามาขายส่งให้แม่เฮ็ด
ได้
ได้บ่
ได้
ได้แม่นบ่
ได้
โอ้
มาเลยรับคือเก่าจ้า
ได้เลย อืมบ่มีว่าขายแล้วขายเลย
บ่
เออเจ้าอย่ามาหาข้อยบ่มีมีแค่ว่าถ้าเจ้าเลี้ยงแล้วเจ้าบ่มีหม้องขายเอากลับคืนมา
จ้า ขอบคุณมาก
สิเอามาเฮ็ดแจ่วบอง
แม่น
แล้วบัดนี้มีสูตรเฮ็ดแจ่วบองให้อยู่แม่นบ่สมมุติว่าพี่น้องเราอยากเฮ็ดครบ
ก็ธรรมดาเฮ็ดธรรมดาเรานี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าสิถามหาแบบว่า
อืม
คันมาถามว่าผู้ลางคนถามว่าผ่าน อย. บ่แจ่วบองมื้อต่อมื้อซื่อซื่อ
โอ้ อย่าอย่าอย่าไปถามเรื่อง
จ้า
อย.
บ่ต้องมาถามถึงจ้า
เลย เราบ่ได้เฮ็ดเป็นเชิงธุรกิจใหญ่เราทำเป็นอาชีพ
แม่ น เป็นเป็นแจ่วบ้านบ้านซื่อซื่อเนาะ
บ้านๆซื่อๆผู้ใดกินได้ก็กิน
แม่น
ผู้ใดกินบ่ได้นั่นล่ะนะครับ แต่ว่าอันนี้นี่บ่ได้เฮ็ดแบบว่าสิขึ้นห้างเนาะ
จ้า จ้า
เฮ็ดเป็นอาชีพเฉยๆ
แต่ว่าก็ได้ขึ้นอยู่เดะ
ได้ขึ้นอยู่แม่นบ่
ขึ้นอยู่เดะ
มันจะได้ขึ้นตอนนี้ล่ะ
เพิ่นไปขายแฟรี่พู้นแหล้ว
<laughs> โอ้ยสุดยอดเลย น้ำพริก
เพิ่นก็บ่ถามหาเดะล่ะว่า อย. เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดไว้เป็นเดือนเป็นปีเนาะผู้นี้นางก็ซื้อไปปุกหนึ่ง
อืม อืม
ง้อซื้อไปสองปุกบ่เกินมื้อสองมื้อก็หมดแล้ว
อืม น้ำพริกแม่แม่ลิเนาะน้ำพริกแมงดาแม่ลินะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละเลี้ยงเองตั้งแต่ขยายพันธุ์ได้ได้ตัวอ่านั่นมาก็เอามาเฮ็ดทำเองพร้อม
อา ทำเอง
แม่นบ่แม่ อันนี้เราเฮ็ดจักคนแม่เลี้ยงนี่
ทำเอง ผู้เดียวส่วนตัวแม่กับลูกเท่านั้นค่ะ
เฮ็ดผู้เดียว อืมอันนี้เป็นอาชีพอีหลีหรือว่าอาชีพเล่นๆซื่อๆ
อา ชีพอาชีพแท้ๆแล้วก็ขายกับข้าวนำหั้นล่ะ
อ๋อขายกับข้าวนำอย่าว่ายามมื้อเว็นขายกับข้าวเด้อ
จ้า บ่ขายขายขอนแก่นบ่ได้ขายอยู่บ้าน
อ๋อร้านแม่อยู่ไสบอกพิกัดพี่น้องเราแหน่
ขาย อ่าวันศุกร์อยู่ตลาดอ่าเขียวริมบึง
ครับ
วันอาทิตย์กับจันทร์อยู่แฟรี่
อืม
ขายอาทิตย์หนึ่งสามวัน
ขายอิหยังแหน่
ขาย
กับข้าว
อาหารอีสาน
อาหารอีสาน
ป่นแจ่วใส่ประเภทใส่แมงดา
โอ้ผู้ใดมักกินแมงดา
อา จ้าปลาย่างอ่าปลาย่างปลาปิ้งเรานี่ล่ะหรืออาหารอีสานทุกอย่างที่ขวางหน้า
ไปเลย อืม ครับ อืม
เราทำสามารถที่ทำได้ก็ทำเป็นซุปบักมี่ซุปหน่อไม้ซุปบักเขือ
อืม ครับ
แฟรี่เรานี่ล่ะหลายอย่างหลายแนว
เฮ็ดได้หลายอย่างหลายแนวเลย แค่แมงดาตัวเดียว
จ้า
ไปได้หลายอย่างเลย
ไปได้หลายอย่างซุปหน่อไม้ก็ใส่ค่ะ
ตั้งแต่เลี้ยงจนจนฮอดแปรรูปบ่มีคำว่าตัน
จ้า จ้า
แต่ว่าคนกินตลอด
คนกินตลอด
คนกินตลอดแฮ่งหน้าแล้งแฮ่งขายดีแฮ่งนะแม่นบ่แม่
แม่น ถ้าป่นหม้อใดที่ว่าหม้อนี่ใส่แมงดาบ่บ่ฮอดบ่ได้ตักคันหม้อใดใส่แมงดาตักก็ฮอด
อืม ครับ อืม ตั้งแหน่เป็นจั่งใดมาจั่งใดก็ได้มาเลี้ยงแมงดา
เริ่มแรกต่อทีแรกทีแรกแต่พ.ศ.
ครับผม เอาเว้าตำนานให้ฟังแหน่ถือว่าตำนานบ่นี่ <laughs> เออ
แต่พ.ศ. ยี่สิบกว่าพู้นเนาะเริ่มแรกขายกับข้าวเขาก่อน
ครับผม
ขายกับข้าวแล้วตอนนั้นก็บ่ได้คิดว่าสิใส่ป่นแมงดาดอก
อืม ครับ
ซื้อห่าลางเที่ยก็รับซื้อป่นเพิ่นมาเอ้าคันว่าเป็น
อืม
แมงดาคือบ่มีคันว่าเป็นกลิ่นกลิ่นขิวๆคือบ่มีแมงดา
อืม
บาดนี้มาต่อมาเลยรู้ว่าเป็นกลิ่นแมงดาเนาะกลิ่นน้ำเนาะ
ครับ อืม
เลยบ่เอาแบบนั้นบ่เอาสูตรนั้น
บ่เอาสูตรนั้น
ไปหาของแท้มาใส่
อืม
พอหาของแท้มาใส่เราก็บ่ได้ตำละเอียดเนาะเห็นขาเห็นปีกเห็นหยังใส่ในหม้อเนาะ
ครับ
เลยเกิดได้ขายดี
อืม
คันแต่เก่าป่นหม้อป่นห้าโลซะไปห้าโลนี่ฮอดขายก็บ่หมดเดี๋ยวนี้ห้าโลสิบโลก็หมด
ครับ ครับ
ญ้อนว่ามีแมงดาแท้แท้ก็เลยไปซื้อเพิ่นมา
อืม ครับ
ซื้อมาก็เลยซื้อเที่ยละสิบตัวซาวตัวมันก็มันก็ขายมื้อสองมื้อก็บ่พอเนาะ
อืม
เราต้องซื้อเที่ยหลายซื้อแล้วมาใส่กะละมังไว้มันก็เลยไข่
อืม
ไข่แล้วเราก็เลยคิดอยากเฮ็ดอยากเลี้ยงเอาเลี้ยงเอาไปลองเบิ่งกันนะซั้นเลี้ยงก็ลองผิดลองถูกล่ะที่แรก
ครับ
มันก็บ่ว่าสิได้โลดล่ะเนาะ
อืม
ผิดถูกซะเกิน
แปลว่าลองผิดลองถูกมาหลาย
จ้า
วิธีแล้ว
หลายวิธีแล้ว
จนมาเห็นวิธีนี้
แม่น
คือวิธีที่ดีที่สุด
แม่นเลี้ยงหยังก็เลี้ยงเลี้ยงอันใดก็เลี้ยงเลี้ยงหมดทุกอย่าง
อืม อืมจั่งใดต่อบัดนี้แม่
บัดนี้ก็ไปเอาของตลาดเนาะ
ครับ
ของตลาดมาบาดมอเตอร์ไซค์ล่ะลากลากรถน้ำเนาะสมัยแต่กี้
ครับ ลากรดน้ำ
ลากรถน้ำ
เออ
ไปตีหนึ่งตีสองก็
ครับ
เห็นกองเห็นหมาดำกับว่านกองขี้ควายหรือผาดำซื่อเนาะ
เออ
ขึ้นคว่ำใส่โตมันพู้นแหล้วก็ฮ้อง <laughs> ฮ้องไป
เหยียบมันบ่แม่หรือจั่งใด
เหยียบโตหมาพู้นแหล้วก็ฮ้องไปซะบ่เปลี่ยน
โอ้
โอ๊ยสมาสมบุกสมบันเนาะซั่นบัดนี้ก็ขายมันก็ขายของกับเขามันขายธรรมดาเนาะ
ครับ ครับ
บ่บ่มีแมงดา
อืม
พอต่อมาต่อมานี่บาดนี้ก็เลยมาเอาแมงดามามันก็เลยได้ขายดีคันเราเคยมีแล้วเพิ่นมาถามว่ามีป่นแมงดาบ่มื้อนี้บ่บ่มีกลายไปซะ
ครับ ก็บ่ได้ขาย
ก็บ่ได้ขายผ่านไปซะ
แต่คนมักแมงดา
ขายก็ธรรมดา
อืม
บาดนี้เพราะว่ามีแมงดาบาดนี้
ครับ
มื้อนั้นห้าโลก็หมดปลาน่ะ
อืม ครับ
ก็เลยเอ้าหาวิธีหาวิธีจนได้
ครับ
หาวิธีหามาใส่จนได้
อืม
ก็เลยได้ได้เฮ็ดมาเฮ็ดมานั่นล่ะจังว่าจังได้เฮ็ดนั่นล่ะ
ครับ อืม
ขาย
คือเฮ็ดมาจักปีแล้วแม่
ห้าปีนี้น่ะ
เฮ็ดมาห้าปีแล้ว
จ้า
อืม แต่ว่าก่อนหน้านี้นี่ คือตั้งแต่เลี้ยงจน จน ตั้งแต่เลี้ยงจนว่าฮอดปัจจุบันคือห้าปี แต่ว่านอกเหนือจากนั้นคือแต่กี้นี่ก่อนที่จะมาเลี้ยงคือเฮ็ดกับข้าวขาย
แม่น แม่น
อืม
เฮ็ดอยู่เท่าซุมื้อกับข้าว
กว่าสิมาเป็นเลี้ยงแมงดาได้นี่ สมบุกสมบันคือกัน
สมบุกสมบัน
จักเจออิหยังแหน่
จักเจอหยังแหน่
<laughs>
รถมอเตอร์ไซค์พ่วงรถน้ำไปก็แต่ว่าพ้อยามบุญยามทานเด็กน้อยไล่ขากันทึกๆก็ฮ้องไปเนาะล่ะแม่ขอทางหน่อยเด้อแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
ขอทางหน่อยเด้อแม่ไปตลาดหนองกุง
อื
เนาะไปตลาดไปตลาดว่าซั่นใกล้ๆบ้าน
ม ครับ โอ้ เดี๋ยวมื้อหลัง เดี๋ยวมื้อหลังถ้า ถ้า ถ้า เดี๋ยวสิมา แต่ว่า อั่น ไอ้แมงดา แจ่วแมงดานี่บอกได้อยู่แม่นบ่สูตรแม่หรือว่าบ่ได้
ได้แจ่วธรรมดาเรานี่ล่ะ
ครับ เผื่อพี่น้องเอาไปแล้วนี่ ซื้อจากแม่ไปแล้ว อยากไปลองไปแปรรูปเฮ็ดเป็นอาชีพลองเบิ่งห่ามันได้
จ้าจ้า
เดี๋ยวมื้อหลังสิกลับมานะครับ แต่ว่ามื้อนี้ มา สี่โมงแลงนะครับ มันจะค่ำก่อน ก็เลยมาทันเพิ่นเก็บแมงดากำลังสิแพ็กขายพอดีนะครับ ก็เลยเอามาพี่น้องมาสู่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะครับ เป็นอาชีพนะครับ เป็นอาชีพได้เลยเนาะแม่เนาะ อันนี้เราบ่ได้กักเนาะแม่เนาะ
จ้า บ่
คือบอกตั้งแต่เราเฮ็ดมาจนฮอดเราขาย
แม่น
นะครับ เฮ็ดแบบใดเลี้ยงแบบใดใช้เวลาแค่เจ็ดเดือน ให้อาหารแค่เดือนละสองเที่ยแค่นั้น
เที่ยสองเที่ยส่ำนี้ล่ะคันเห็นตัวฮวกตัวปลาซิวลอยอยู่เราก็บ่ใส่แล้วเนาะ
โอ้ ครับผม อืม ต้นทุนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แค่คู่ละหนึ่งร้อย
แม่นแม่น
แม่นบ่แม่ เอาแม่ แม่ขายหม้องใดแหน่ช่องทางใดแหน่ Facebook YouTube อิหยังแม่ แม่มีหยังบ่ช่องทางติดต่อบอกแหน่ครับ
อ่า มีอยู่เพจของอ่า แม่ลิขอนแก่น
ครับ
อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์แมงดาศูนย์แมงดาแม่ลิขอนแก่นเนาะแม่ลิน้ำพองขอนแก่น
ครับผม ครับ
บ้านโนนเชือกตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ครับผม
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
เก้าสองสามสี่ห้าสองห้า
อืม
อ่า
ครับ
ติดต่อได้เพจนั่นแหละค่ะ
อืม
อ่า
น้ำพริกก็ขาย
น้ำพริกก็ขาย
น้ำพริกขายปุกจักบาทแม่
ขายน้ำพริกเนี่ยมันเป็นน้ำพริกสองอย่างอันเพิ่งเป็นนรกนรกปลาซ่อน
โอ้ มีบ่แม่เอามาโชว์นะเดี๋ยวเอามาเลยเดี๋ยวผมจะซื้อนำอันนี้คือแก้วบองแม่นบ่แม่
นี่ค่ะมีมี จ้าเจ้าบองแมงดาทำทำมือนี่ทำแล้วเดี๋ยว
อันนี้คือแก้วบองเอ่อแมงดา โอ้เบิ่งพี่น้องครับ ขออนุญาตเด้อแม่เด้อพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งครับอันนี้คือแก้วบองแมงดานะครับ สูตรเพิ่นเองเลย สูตรบ้านๆเลยนะครับ นี่คือแบรนด์เพิ่นนะครับ ที่ประจำหมู่บ้านไปแม่
ประจำค่ะ
นี่ครับเพิ่นกำลังตักโอ้ครับผมแม่ขายอันนี้เขาขายเป็นปุกกับขายเป็นถุงแม่นบ่ครับแม่
มาตลอด ก็เอาใส่ถุงก่อนจั่งใส่ปุกแหมมันจั่งบ่
อ๋อมันค่อยบ่เปื้อน
แม่น
อ๋อครับผม
ยามมันนั่นเราจั่งบ่เป็นกลิ่น
ครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้อันหนึงนะแม่เด้อเอาอันนี้อันหนึงแล้วก็เอาอันนี้อันหนึงครับเดี๋ยวผมจะซื้อนำครับ
อ่า เนี่ยแมงดาก็เห็นตัวเห็นปีกอยู่อย่างเดียว
ครับผมนี่ล่ะพี่น้องคือ
อืม
ตั้งแต่เฮาเลี้ยงมานะครับ จนว่าเฮาแปรรูปนี่แหละคือแปรรูปเรียบร้อยแล้วนะครับบ่มีคำว่าตันเลยนะครับ ผู้ใดเลี้ยงแล้วบ่มีหม้องไปก็เอามาแปรรูปได้เบิ่งพี่น้องครับให้เบิ่งตักเบิ่งโอ้พุ่นครับสดๆเลยนะครับหน้านี่บักม่วงเนาะแม่เนาะ
อืม
<laughs> กินกับบักม่วงได้บ่นี่
ได้
โอ้พุ่นน่ะพี่น้องครับอืมปลูกละจักบาทครับแม่
นี่ละร้อยหนึ่งค่ะ
ปลูกละร้อยถ้ามันเป็นน้ำพริกอ่าแมงดานี่ปลูกละร้อย
อ่า
แต่มันเป็นอ่า
มาลูกนี่ร้อยแปดสิบค่ะแพงกว่ากัน
นรกนี่ ร้อยแปดสิบ อืมเพราะว่ามันมันบวกเนาะสองอย่างเนาะอันนี้มันมีแค่อย่างเดียว
อ่า บางอย่างเราก็เนื้อปลาค่อเนาะ
อืม
นี่แต่กับแมงดาซื่อๆอ่า
ครับผม อันนี้มันมีแค่แมงดาซื่อๆ นะครับ อันนี้ไอ้นรกนี่มีบวกสองอย่างใส่กันนะครับทั้งปลาช่อนกับแมงดาอาจจะมีละอ่านั่นจักหน่อยนะครับ
จ้า
แต่ว่ารสชาติบ่ต้องห่วงเลย
อ่า
นะครับเนาะโอ้ไปติดตามเบิ่งในเพิ่นในเพจได้นะครับ
อ่า
นะครับ อันนี้คือเพิ่นกำลังแพ็คไปส่งนะครับเนาะแม่อยากจะฝากหยังถึงพี่น้องที่เฮาอยากอยากจะเลี้ยงนำบ่ครับแม่
ก็ถ้าไผอยากเลี้ยง
ครับ
ก็ติดต่อนี่ล่ะจ้าติดต่อมาแล้วก็มาดูมาถามเบิ่งยินดีสิบอก
ครับ
เวลาเราสิเลี้ยงเราสินั่นเราก็ต้องบอกได้
ครับ
บอกได้วิธีเลี้ยงเราบ่ได้มีการกักกันหยังสิเลี้ยงบอกได้ทุกอย่างทั้งเฮ็ดแจ่วเรานี่ล่ะทำแจ่วเรานี่ล่ะ
ครับ
อ่า
ผู้ใดอยากจะเลี้ยงก็ตามมาเลย
จ้า
ตามพิกัดที่ให้ไว้เบอร์โทรก็มี
แม่น แม่น
โทรตามมาเลยนะครับบ่กัก
เบอร์โทรก็มี จ้า
นะครับผู้ใดอยากจะไปเลี้ยงเป็นอาชีพอยากจะเอาไปประกอบอาชีพยินดีเอาไปให้
อ่า จ้า ยินดี
แล้วก็ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ก็สามารถเอาวิธีการไปเฮ็ดได้เลยแต่ว่าดีที่สุดก็อยากให้มาฮอดหม้องนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ให้มาฮอดหม้องอ่ามาเบิ่งด้วยตา
ให้มาเบิ่ง ทุกอย่างเลยเนาะแม่เนาะพอจะเลี้ยงเป็นเลี้ยงได้เฮ็ดเป็นเฮ็ดขายได้เนาะแม่เนาะ
จ้า แม่น ถ้าเราบ่นั่นก็ว่าเอาเอาไปลงฟาร์มให้เราก็เอาไปเราก็ไปบอกไปเบิ่งฟาร์มให้พร้อม
โอ้ ครับ อืม
ให้เบิ่งหม้องเลี้ยง
ถ้าอยู่ใกล้ก็สิไปเบิ่งห้องหม้องสถานที่เลย
แม่นอยู่ไกลก็ไปได้
อยู่ไกลก็ไปได้
จ่ายค่าน้ำมันช่วยกัน
โอ้บ่ยากเลยเนาะแม่แต่ว่าจากที่ผมมานะครับ
<laughs> ต่างจังหวัดจ้าบ่ยากค่ะ
นี่ตอนที่ผมตอนนี้ผมคุยกับเพิ่นอยู่รู้สึกได้ว่าเพิ่นบ่กักเลยนะพี่น้อง
จ้า อ่าบ่กัก
เพิ่นแบบเป็นกันเองมากนะพี่น้องเป็นกันเองอีหลีนะครับแล้วก็บอกกับเพิ่นนี่เพิ่นจริงใจเพิ่นบ่บ่กักเลยบ่บ่กักบ่หยังเลยคือให้เต็มที่นะครับถามหยังเพิ่นบอกหมดนะครับบ่มีกักเลยนี่แหละผู้ใดที่อยากจะเอาไปเป็นอาชีพเนาะพี่น้องเนาะนะครับเนาะแม่เนาะเพราะว่าซุมื้อนี้มันก็อาชีพนี่ละอาชีพมันก็คือจังว่าล่ะแม่นะครับเนาะแต่ว่าถ้าอันนี้เอาไปก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถเอาไปเฮ็ดนำแล้วก็ไปสร้างรายได้ได้
แม่น แม่น จ้า จ้า ค่ะ จ้า ค่ะ ค่ะ
เพื่อพี่น้องจะไปเฮ็ดนำเนาะแม่เนาะนะครับมื้อนี้เอก
จ้า
เกษตรสดชื่นครับพี่น้องก็เป็นลูกเป็นหลานนะครับ
จ้า
แถวอำเภอน้ำพองเฮานี่แหละนะครับ ก็เลยเห็นนะครับ ก็เลยตามเพิ่นมานะครับ